ดีค่ะ วันนี้พามาชมใบไม้สองสีนะคะ สี ส้มนะคะกับสีเขียวนะคะ มันจะเป็นสองสีแบบนี้ตลอดค่ะ เห็นหลายวันแล้วนะคะ ก็เลยเก็บภาพมาให้ เพื่อนๆ FC ชมนะคะ เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ สวยแล้วก็แปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หลานชายพักผ่อนมาได้ วันนี้เป็นวันที่6นะคะ หลังจากที่เขาเป็นวิบวับนะคะ แต่คุณย่าเช็คร่างกายตัวเองแล้วนะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ ปลอดภัยนะคะ โชคดีมากเลยนะคะ ที่คุณย่าไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าคุณย่าก็ อายุมากแล้วนะคะ การกักตัวนี่ก็ ทรมานเหมือนกันนะคะ ทรมานในด้านจิตใจนะคะ ก็เครียดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ไม่ได้พบปะพูดคุยนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ มีโทรศัพท์เป็นเพื่อนนะคะ ทั้งย่าทั้งหลานค่ะ เอาโทรศัพท์เป็นเพื่อนนะคะ มาคุยทางด้านต้นไม้ธรรมชาติดีกว่านะคะเพื่อนๆ ชอบธรรมชาติมากนะคะ สวยทีเดียวนะคะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ ต้นไม้ก็สวยนะคะ นี่เป็นลำเหมืองนะคะ ลำเหมืองนี่จะติดกับ แม่น้ำวังนะคะ ถ้าสมมุติว่า น้ำที่ลำเหมืองนี่สูงนะคะ มันก็จะล้นลงไปที่แม่น้ำวังนะคะ ลำเหมืองนี่ส่วนใหญ่จะ เป็น ลำเหมืองที่ส่งน้ำไปยัง ไร่นาของชาวบ้านนะคะ นี่ค่ะมาดูต้นตะโกดัดนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ธรรมชาตินะคะ ที่เห็นตรงนี้เป็นป้อมตำรวจนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ นี่เป็น ต้นไผ่นะคะ นี่มะละกอนะคะ มะละกออยู่ใกล้กับลำเหมืองนะคะ ก็มีต้นไม้มีพันไม้ต่างๆขึ้นอยู่ตามธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะคะ สวัสดีนะคะ